พร้อมกันหรือยังครับ สงกรานต์นี้มีรถเล่นน้ำหรือยัง หรือว่ามีแผนไปเที่ยวไหนหรือเปล่านะครับ ถ้ายังไม่มีรถเล่นน้ำนะนี่เดี๋ยวพาไปดูคันนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับ อ่านี่ด้วยภายนอกนะครับ มีตัวขนเนี่ยขนไก่นะครับ บินมาจากสหรัฐอเมริกานะครับ ขนนี้เนี่ยไม่ใช่ขนธรรมดานะ เพราะว่าเป็นนกที่เพิ่งออกลูกมาไม่เกิน สาม เดือนนะครับ แล้วก็ขนเขาจะมีความอบอุ่นมากนะครับ ไม่ใช่จะบ้าเหรอนี่ข้างในต่างหากคันนี้ฮะ นี่ เป็นไง เครื่องเสียงเขาทำมาเต็มระบบนะครับ แอมสองตัว สาม ตัวนะครับสี่ตัวสี่ตัวได้มั้งแล้วก็นี่ sub นะครับ สิบสอง นิ้วดอกแน่นๆนะครับใหญ่ๆแม่เหล็กแบบหนาๆนะ เปิดทีเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าโชว์ได้เลยนะครับ งานเขาไม่ธรรมดาแล้วก็ตัวชุดงาน sound สวยๆนะครับโอ้ออกแบบมามีสีสันที่แบบลงตัวมากนะครับ แล้วก็รุ่นนี้ก็ไม่ใช่รถธรรมดาด้วยนะครับ เป็นตัวพิเศษแต่งแท้มาจากโรงงานอ่ะเดี๋ยวพาชมรอบคันดีกว่านะครับ เริ่มจากภายนอกเห็นไหม ด้วยสีดำดุดุแบบนี้นะครับ ด้วยสเกิร์ตเท่ๆแบบนี้นะ ด้วยกระจังหน้ามีโลโก้นะครับคำว่านิสสันสีแดงแบบนี้นะครับ roll bar หลังที่มีความแตกต่างจากตัวธรรมดา นี่ เพราะว่าเขาคือรุ่น Sportech นะครับ แต่งแท้มาจากโรงงานนะครับอ่าเป็นตัว เอ็น พี สามร้อย นะที่คาลิเบอร์ยกสูงก็ว่าเจ๋งแล้วนะครับ แต่พอได้ตัว Sportech นะครับ ก็เป็นรถที่แต่งมาจากโรงงานเลยนะครับ เครื่องเสียงเต็มลำนะครับ ล้อแม็กกีกี้นะครับ จากคอสมิกเนาะ เป็นล้อแท้ขอบ ยี่สิบ ที่หล่อมากๆนะครับ มาพร้อมยางนี่ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ใหม่ๆ ดอกเต็มๆ ในราคานะครับ เจ็ดพัน กว่าบาทผ่อน โอ้โห บอกเลยว่าน่าสนใจมากนะครับ ป้ายแดงเท่าไหร่ไม่รู้แต่วันนี้นะครับ ขายแค่ สามแสน กว่าบาทเท่านั้นนะ ที่สำคัญออกรถบาทเดียวนะครับ ได้เป็นเจ้าของไปเล่นน้ำสงกรานต์เปิดเครื่องเสียงลั่นๆนะครับ ให้แบบ สนั่นเมืองแน่นอนนะครับคันนี้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา